ครับไปที่จังหวัดราชบุรีกันบ้างฮะคุณเสกชัยหลังจากที่มีข่าวบอกมีหมูป่ากว่า
ครับ
200 ตัวนะครับอยู่ในป่าละเมาะและบ้านร้างในซอยสันติสุขเขตเทศบาลจังหวัดราชบุรีนะครับก็ชาวบ้านเขาก็ ทั้งทนกลิ่นเหม็นไม่ไหวรวมไปถึงเป็นห่วงนะครับบอกว่ากลัวว่าคนเนี่ยจะมาล่าหมูป่าตรงนี้ไปทำอาหารก็เลยให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปช่วยดูแลหน่อยนะครับ จนกระทั่งล่าสุดฮะคุณเสกชัยวันนี้ 11 โมงเช้า
ครับ
นะครับคุณวินันท์วิรณะหัวหน้าสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสน อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับร่วมกับนายพจน์ทัพปทุมหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ ป่าพันท้ายนรสิงห์จังหวัดสมุทรสาครนะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ กว่า 50 นายนะครับได้เข้าไปพื้นที่บริเวณซอยสันติสุขนี่นะฮะเพื่อนำที่จะนำคอกน็อกดาวน์เข้าไปล้อมในพื้นที่ที่หมูป่าเนี่ยออกมาหากินนะครับ โดยนายพจน์หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าพันท้ายนรสิงห์ก็บอกว่าวันนี้นะฮะได้นำคอกมาล้อมเอาไว้แล้วให้ชาวบ้านเนี่ยที่เคยนำอาหารเอาอาหารมาให้กับหมูป่าเพื่อให้หมูป่าเข้าไปอยู่ในคอกน็อกดาวน์นะครับหลังจากนั้นก็จะจับทีละตัวละตัวนี่นะใส่คอกแล้วก็จะไปขนย้ายไปในพื้นที่ของกองพันพัฒนาภายในค่ายศรีสุริยวงศ์ตำบลดอนตะโกอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนี่แหละฮะ
ครับนี่จังหวัดราชบุรีแต่ในขณะที่กรุงเทพมหานครก็มีหมูป่าเหมือนกันนะคุณอุชาติท่านผู้ชมครับที่กรุงเทพมหานครอยู่บริเวณภายในหมู่บ้านอาเคเดียพาร์ควิวนะครับอยู่ย่านสะพานสูงนะครับมีชาวบ้านเขาร้องเรียนมายังทีมข่าวเหมือนกันบอกว่าบริเวณดังกล่าวนะครับมีหมูป่าอยู่ประมาณ50ตัวนะครับ
ครับ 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 ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีคนนำมาเลี้ยงแต่เกรงว่าช่วงหลังเนี่ยมีคนมาจับหมูป่าไปทำเป็นอาหารเยอะ ทางจึงต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปแก้ไขปัญหาในส่วนนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งในวันนี้นะครับก็มีร้องเรียนมายังทีมข่าวบอกว่าหมูป่าทั้งหมดมี50ตัวนะโดยมีกลุ่มคนพยายามมาล่าหมูป่าฝูงนี้ไปปรุงเป็นอาหารหรืออาจจะนำเนื้อเนี่ยไปขายในตลาดสดแล้วก็ร้านอาหารแล้วก็ทางชาวบ้านก็เกรงว่าอาจจะติดเชื้อแล้วก็ที่ปะปนมากับหมูป่าได้นะครับซึ่งชาวบ้านก็บอกว่าพื้นที่รกร้างในหมู่บ้านดังกล่าวเนี่ยมีหมูป่า50ตัวคุณทวีจิตสนองนะครับซึ่งเป็นชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงบอกว่าปกติเนี่ยจะนำอาหารมาให้หมูป่าเป็นประจำนะซึ่งก่อนหน้านี้หมูป่า
ครับ
คอกดังกล่าวมาจากว่าก่อนหน้านี้มีคนนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเลี้ยงไว้
ครับ
แต่มาระยะหลังคนที่มาเลี้ยงนะครับก็ไม่ได้เลี้ยงก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ จนมีการออกลูกออกหลานเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นนะครับพอมีหมูป่าจำนวนมาก มีกลุ่มคนอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่เขตบ้าง อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้างนำรถกระบะเนี่ยครับมาจับหมูป่า โดยใช้วิธีการทารุณก็คืออาจจะใช้ค้อนปอนทุบเข้าที่หัว ใช้เชือกทำเป็นบ่วงรัดคอแล้วก็ลากขึ้นรถนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ชาวบ้านกับคนที่พยายามที่จะมาเอาหมูป่าไปนะเกิดการทะเลาะกันบ่อยครั้ง
ครับ
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืม
มาช่วยกันแก้ไขหน่อย
อืม
ที่ราชบุรีเขาเอากรงเหล็กมาล้อมรอบ
กรงเหล็กน็อกดาวน์กรงน็อกดาวน์นะครับแต่ว่าอันนี้คือเป็นความเขาเรียกอะไรเป็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่นะครับในการที่จะจับหมูไปปล่อยไว้ที่ค่ายทหารนะครับแต่ว่ากรณีลักษณะแบบนี้ฮะคุณเสกชัยคือเป็นห่วงไงเพราะว่าอย่างคุณตาทวีเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังบอกพอเจอเจ้าบอกอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่อ้างว่าเป็นตำรวจแล้ววิธีจับอ่ะคุณเสกชัยไม่ใช่แบบน็อกดาวน์ไง
น็อกดาวน์เลยใช่ไหมฮะ ครับ ครับ
เอาค้อนปอนทุบ
ครับ
เอาเชือกเนี่ยไปรัดคอ โอ้โห นี่ไม่ใช่จับไปปล่อยแล้วฮะคุณเสกชัยค้อนปอนทุบอ่ะ จับไปนอกจากเอาไปขายเอาไปกินนะแต่ว่า มันก็จะแพร่เชื้อโรคได้ที่นะฮะที่เดียวนะครับ ที่ อีกบ้านหนึ่งนะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณเสกชัยอันนี้น่ากลัว
ครับ
อันนี้น่ากลัวนะฮะอันนี้เมื่อสักครู่ถ้าดูดีๆก็น่ารัก เป็นสัตว์ป่าที่เราไม่ค่อยเห็นใช่ไหมฮะ
ครับ
ถึงแม้ว่ามันจะดำหน่อยดูแล้วมันสกปรกหน่อยแต่ว่าถ้าดูแล้ว เพลิดเพลินมันก็เป็นสัตว์ป่านะฮะแต่ว่าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาลิงแสมดำนะครับน้ำหนัก6กิโลกรัมนะฮะอยู่ดีๆเข้าไปในบ้าน เรียกว่าแม่ของเด็กนะครับก็ต้องอุ้มหนีนะฮะไม่กล้าไล่นะครับวันนี้ก็เลยร้องขอความช่วยเหลือจากวิทยุมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์นะครับนางสาวธัญรักษ์อ่ำปีดาอายุ17ปีบอกว่าลิงแสมใหญ่ลิงแสมนะฮะขนาด6กิโลกรัมเนี่ยเข้าไปในห้องซึ่งอยู่ภายในตลาดกลางเพื่อเกษตรกรริมถนนสายเอเชียตำบลหันตราอำเภอพระนครศรีอยุธยานี่แหละฮะ หลังจากที่ลิงเข้าไปแล้วไม่รู้จะทำยังไงจะไล่ก็กลัวมันกัดนะครับก็เลยปิดประตูปิดหน้าต่างทั้งหมดนี่แหละฮะขังลิงเอาไว้หลังจากที่เจ้าหน้าที่มาคุณเสกชัยเจ้าหน้าที่ไปเปิดหน้าต่างปุ๊บจะจับลิงสักหน่อยเถอะนะฮะลิงจ้องเลย
ครับ
จะเล่นงานซะแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเอาไม่อยู่งั้นก็ปิดหน้าต่างค่อยๆลัดเลาะสู้กันภายในบ้านเนี่ยนะนานทีเดียวนะฮะกว่าจะจับได้นะครับท้ายที่สุดแล้วก็ไม่พ้นนะฮะไปพ้นมือเนื้อมือของเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์นะครับนางสาวนงรักก็เล่าให้ฟังบอกว่ากำลังเลี้ยงหลานเลยนะฮะอายุ2 ขวบอยู่ในห้องพอเข้ามาลิงแสมตัวนี้เข้ามาหรือค้นหมดเลยข้าวของในบ้านกระจุยกระจายทีเดียวก็เลยไม่รู้จะทำไงอุ้มหลานชายหนี
ครับ
นี่โชคดีนะไม่ได้แล้วก็ไม่ถูกทำร้ายลิงแสมนี่ ฟันคมนะ
เขาคงไม่มีอาหารกินมั้งคุณสุชาติเลยพยายามที่จะเข้ามาในบ้านของคนเพื่อที่จะหา
ครับ ครับ
อาหารกินป่าถูกทำลายลิงก็ต้องเล่ร่อนหาอาหารกินตามบ้านเรือนของชาวบ้านนี่แหละฮะ
อันนี้ต้องปลูกป่านะ
ครับต้องปลูกป่านะ แต่ในขณะที่จังหวัดนครราชสีมาก็เป็นเรื่องราวของโจรนะฮะถือว่ากรรมติดจรวดจริงๆนะคุณสุชาติท่านผู้ชมครับ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
เข้าไปก่อเหตุชิงทรัพย์ขี่รถจักรยานยนต์ชิงทรัพย์ของ ผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายผู้หญิงคนหนึ่งที่ขี่มาหลังจากนั้นพยายามขับรถหนีเจ้าที่ตำรวจก็พยายามสกัดจับคนร้ายแต่คนร้ายนะถือว่าโชคร้ายนะกรรมติดจรวดนะครับ
ครับ ครับ
ขณะขับรถอยู่ก็ไปชนสุนัขแล้วก็ทำให้รถตัวเองล้มแล้วก็ได้รับบาดเจ็บในที่สุดตำรวจก็จับกุมไปได้ในวันนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมาก็ ได้มีการจับกุมนายณรินทร์ มณีราอายุ 23 ปีนะครับซึ่งพอจับกุมได้ในสภาพอยู่ที่บริเวณใบหน้าคือมีเลือดนองแล้วก็มีผ้าพันแผลอยู่สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้นายนรินทร์ผู้ต้องหารายนี้นะครับใช้รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave นะฮะกระชากกระเป๋านายนิวัฒน์แดนทองอายุ38 ปีครับที่กำลังขับขี่รถจักรยานยนต์อยู่กับภรรยานะครับ
ครับ
จนทำให้รถของผู้เสียหายนั้นล้มลงแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันที่บริเวณสระน้ำบ้านหนองตาคงหมู่ที่ 8 ตำบลหนองบัวสาราเนี่ยครับซึ่งผู้เสียหายก็ได้แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังถูกคนร้ายก่อเหตุกระชากกระเป๋าแล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามที่สกัดจับคนร้ายคนนี้นะครับพอมาถึงบริเวณแยกถนนตัดใหม่ข้างป่าช้าจีนนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พบคนร้ายกำลังขับขี่รถจักรยานยนต์อยู่เป็นจังหวะเดียวกันขณะที่นายนรินทร์ผู้ต้องหานะฮะกำลังขี่รถหลบหนีอยู่พยายามเร่งเครื่องหนีอยู่นะครับไปชนกับสุนัขที่วิ่งตัดมาตัดรถจักรยานยนต์
ครับ
ทำให้รถจักรยานยนต์ของผู้ต้องหานั้นล้มแล้วก็ทำให้ผู้ต้องหารายนี้ก็ได้รับบาดเจ็บอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ครับ
จากการตรวจสอบของกลางที่ผู้ต้องหาไปกระชากมานะครับก็เป็นกระเป๋าแบบสะพายสีน้ำตาลข้างในก็มีเงินสดอยู่ 7,000 กว่าบาทแล้วก็โทรศัพท์มือถือยี่ห้อโนเกีย1เครื่องนะครับ
ครับอันนี้หมาเป็นพลเมืองดีนะฮะถ้าสมมติไม่ชนหมานะคุณเสกชัย
กลับ หนีไปได้ฮะ
มันก็หลบหนีไปได้นะโหเจอลักษณะแบบนี้บ่อยนะครับเมื่อสักครู่ที่จังหวัดไหนนะฮะที่จังหวัด
กลับ นครราชสีมาครับ
นครราชสีมาแต่ว่าที่กรุงเทพนะท่านผู้ชมใครที่ถูกคนร้ายนะครับหลายท้องที่นะฮะคนร้ายกระชากกระเป๋าหรือว่าชิงทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นท้องที่หัวหมากวังทองหลางลาดพร้าวบึงกลุ่มประเวศนะครับไป ดูหน้าดูตาได้นะครับที่สน.หัวหมากเพราะว่าวันนี้ตำรวจจับได้ยกแก๊งทีเดียวนะครับ ช่วงบ่ายโมงวันนี้พันตำรวจเอกณรงค์ฤทธิ์พรหมสวัสดิ์นะครับผู้กำกับสน.หัวหมากนะฮะแถลงจับกลุ่มแก๊งวิ่งราวทรัพย์นะครับประกอบด้วยนายวิโรจน์กรุณานำหรือว่าตูมอายุ 23 ปีกับน้องชายอีกหนึ่งคนอายุ 15 ปี นายมูซาบุลเลาะอายุ 19 ปี และนายสมศักดิ์และการนามสกุลเพราะอายุแค่ 17 ปีนะฮะพร้อมกับของกลางเงินสด 11,010 บาทโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่องนะครับหมวกกันน็อกและก็รถจักรยานยนต์นะครับผู้กำกับสน.หัวหมากบอกว่าช่วงเช้าวันนี้นะฮะนายวิโรจน์พร้อมกับน้องชายนะครับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยไปกระชากกระเป๋านางกฤษณาพรหมพันเห่าอายุ 42 ปี แต่ว่าพลเมืองดีนะครับแจ้งตำรวจแล้วก็ไล่ติดตามกันนะครับจนกระทั่งจับกุมได้บริเวณจุดกลับรถใต้สะพานข้ามคลองแสนแสบใกล้แยกบ้านม้านะฮะสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองคนยอมรับสารภาพว่ายังมีเพื่อนอีก2คนคุณเสกชัยคือนายมูซากับนายสมศักดิ์นี่นะฮะตำรวจตามไปจับกลุ่มไม่น่าเชื่อท่านผู้ชม นายมูซาเนี่ยให้การรับสารภาพกับตำรวจบอกว่าตัวเองกับนายสมศักดิ์เนี่ยเป็นเพื่อนกัน ขี่รถจักรยานยนต์วิ่งราวทรัพย์เนี่ยมานานแล้วช่วงแรกทำแค่2คนต่อมาน้องชายของนายวีรัตน์ มาแต่งงานกับน้องสาวของตัวเองก็เลยชักชวนให้มาทำงานร่วมกันครั้งแรกทำงานกัน3คนแต่ว่าผัดกันไป ทีละ2คน2คนจนกระทั่งนายวิรัตเนี่ย ไปชวนพี่ชายคือนายวิโรจน์เนี่ย
ครับ
มาทำงานด้วยคราวนี้ละฮะคุณเสกชัยมีการแบ่งการทำงานกันเป็นกะเป็นชิ้นเป็นอันทีเดียวนะครับแบ่งเป็นเอา2ทีมทีมละ2คนช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายนายวิโรจน์กับน้องชายส่วนตัวเอง ในจะตะเวนชิงทรัพย์ในช่วงเช้านะครับในพื้นที่ที่แบ่งกะแบ่งงานกันทำนี่นะฮะไม่ว่าย่านหัวหมากวังทองหลางลาดพร้าวบึงกุ่มประเวศทำมาหมดแล้วนะครับทำมาหมดแล้วและก็จะทำเฉพาะผู้หญิงที่สะพายกระเป๋า ขับรถแล้วก็สะพายกระเป๋าเอาไว้ด้านหลังนะครับส่วนใหญ่แล้วของก็ไม่ได้ของมีค่าแล้วคุณเสกชัยก็ส่วนใหญ่จะเป็นเงินสดซะมากกว่านะครับล่าสุดนะฮะ
ครับ
มีผู้เสียหายนะครับที่ไปชิงทรัพย์รามคำแหง 50 เมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง
ทำกันเป็นครอบครัวเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับนี่ทำมาหากินกันลักษณะนี้หมด
<laughs> แต่งงาน พอแต่งงานเสร็จมีพี่เขยมีญาติก็ชักชวนมาร่วมกันก่อเหตุทั้งหมด 4คน
ครับ
มีการแบ่งงานกันทำด้วย
ก็ แบบกะเช้ากะเช้ากะบ่าย
แบ่งกันคันละกะเช้ากะบ่าย รถมอเตอร์ไซค์คนละ
กะเช้ากะบ่าย นี่ไม่แบ่ง
ไปคู่ใช่ไหมไปคู่
ไปคู่โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะใช้รถจักรยานยนต์ลักษณะยี่ห้อนี้นะมันง่ายโอ้โหมันง่ายสักขนาดนั้นเลยนะฮะนี่ถ้าตำรวจจับไม่ได้นะแต่หรือว่ากรรมไม่ติดจรวดนะคุณเสกชัย
ครับ ครับ ครับ
ยังทำอยู่
ครับ
ฮะ
ผมพาไปเรื่องของยาเสพติดก็ยิ่งจับยิ่งโผล่จับไม่หมดสักทีนะครับ
ครับ ครับ
ในวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาค 5 นะครับพลตำรวจโทสุเทพเดชรักษาผู้บัญชา